สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันมีมะม่วงแก้ว ที่มันหล่นจากต้น เมื่อวานนี้ลมแรงมากนะแล้วก็ ทานไม่หมดนะคะก็เลยจะเอามาทำถนอมอาหารโดยการ เอามากวนใส่กะทินะคะ อันดับแรกล้างมะม่วงอันนี้ล้างแล้วนะคะล้างแล้วดิฉันก็จะมาหั่นมาปอกเปลือกนี่ค่ะ มาปอกเปลือกปอกเปลือกออกแล้วนะคะแล้วก็มาหั่นเอาแต่เนื้อนะเสร็จแล้วก็จะเอาเนื้อนี่ทำให้ละเอียดเมื่อทำเนื้อละเอียดแล้วก็ใส่กระทะนะใส่หม้อเอาไปเคี่ยวใส่น้ำตาลใส่กะทินะคะ เดี๋ยวคอยชมกันต่อไปนะคะ ค่ะวันนี้เราจะทำมะม่วงให้ละเอียดโดยการขยำนะคะเราจะทำแล้วขยำมะม่วงให้ละเอียดโดยไม่ปั่นเพราะว่า เวลาเคี้ยว เวลาเคี้ยวเวลารับประทานเนี่ยมันจะเป็นหนึบๆนะมีเนื้อมะม่วงด้วยนะคะ นี่ค่ะเนื้อมะม่วงก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ ขยำจนให้มันจนเละนะคะแต่ว่าไม่ละเอียดเราก็จะเอาไปเคี่ยวค่ะไปเคี่ยวไปกวนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราก็จะเอาตั้งบนเตาเลยค่ะ เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ หมั่นคนเรื่อยๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อถ้าเราไม่คน คนไปเรื่อยๆจน กระทะเดือดปุดๆจนมัน ได้ที่แล้วเราก็จะเอา เทกะทิลงไป นะคะ ใช้กะทิเทผสมไปเรื่อยๆ เราจะใส่น้ำตาลสักสามช้อนนะคะเพื่อเพิ่มความหวาน หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆ กวนจนกว่า มันจะเป็นสีเข้มแล้วก็เหนียวหนืดนะคะ ต้องใช้เวลาสักหน่อย กะทิเราก็จะหยอดไปเรื่อยๆ มะม่วงกวนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ข้นแล้วก็เหนียวหนืดแล้วนะ เราก็จะปิดไฟ แล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วเก็บใส่ภาชนะไว้รับประทานต่อไปนะคะ เรามาทบทวนส่วนผสมสักนิดนึงนะคะ เนื้อมะม่วงเนี่ยดิฉันใช้แปดร้อยกรัมนะ แล้วก็ ใช้น้ำตาลสามช้อนโต๊ะแล้วก็ น้ำกะทิห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ กลิ่นหอมฉุยน่ารับประทานมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ลองชิมดูซิว่ารสเป็นยังรสชาติเป็นยังไงนะคะ อืม หวานกำลังดี หอม หอมกะทิ อร่อยค่ะ